โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้ ไฟที่บ้านผมก็ดับไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องๆ ก็แบบ เราก็จะแบบ ใช้ชีวิตแบบ Dark boy นะครับผมก็ เมื่อกี้เราเพิ่งอาบน้ำมานะครับ ก็ ผมระแวงหลังมากครับตอนนี้แบบ ทุกอย่างมืดไปหมดเลย แต่สุดท้าย Dark boy อย่างผมก็ต้องแบบ นั่นแหละนั่นแหละมาแบบ แต่งหน้านะครับผมโดยการลดสิวนะครับ ต้องเรียกว่าทาครีมรักษาหน้านะครับ ก็ คือแบบว่าอ๋อทุกคนดูสิ โอ้แม่เจ้า สิว สิว โอ้เย่มันคือสิวครับน้องๆ เราก็ต้องทำความสะอาดใบหน้านะครับ ไฟ อี วี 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 เริ่ม เริ่มแล้ว ทุกคนเริ่มแล้ว เริ่มจะปัญญาอ่อนเข้าไปทุกที ทุกที ทุกทีแล้ว คืออย่างแรกครับผม ผมก็จะทา ไอ้นี่นะครับ เป็นสเปรย์ฉีดจี๊ดๆนะครับ ผมรู้สึกว่ามันใช้ดีมากเลย เพราะว่ามันทำให้แบบสิวแห้งไวนะครับ ก็ วิธีใช้ก็คือตรงนี้ครับ ตรงนี้มีสิวครับ ผมก็จะป้ายไป ตรงนี้มีสิวนะครับ ตรงไหนมีสิวเราก็จะทานะครับ ถามว่าทำไมตรงนี้ไม่ตกหรอ <laughs> ดังกูจะหัก <laughs> นี่ นี่ ไม่พอว่ะทุกคน อืม โอเค อืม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  โอเค เราทาตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ยังต้องรอให้มันแห้งนะ โดยการพัดนะครับ ต้องเป่าให้มันแห้งด้วยครับ <laughs> เหม็นเกี่ยวเจ้าของ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ฝาเหีย โอ้ฝาหาย โอ้ยฝาหก ฝาตก เออ ต่อไปก็ ไอ้นี่ครับทุกคน ไม่รู้ว่ามันใช้ดีไหมนะครับ ผมก็ลองไปเรื่อยๆนะครับ ก็วิธีใช้ก็ลูบครับ แล้วก็ ป้ายลงไปครับ ให้ทั่วหน้ามันก็จะเป็นแบบ ทำให้ชุ่มชื่นชุ่มชื่นนะครับผม ลดรอยสิวนะครับเขาไม่ได้จ่ายนะครับผมก็สปอนเซอร์ยังไม่เข้านะครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตามให้ครบ ไอ้นี่ยุงนะครับ กดติดตามให้ครบ หนึ่งพัน subscribe นะครับผมก็จะได้เริ่มทำรายได้สักทีนะฮะ ปิดฝาครับ ขม ขม อันนี้ไม่ใช้นะครับกันแดด แล้วก็อันต่อไปนะครับ สำหรับ Dark boy อย่างผมนะครับวิธีแต่งหน้าก็ต้องแบบทำอย่างนี้นะครับ กานิเย่ครับ ทากานิเย่ฉบับ Dark boy Dark boy เขาทากันนิเย่อย่างนี้ทุกคน นี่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  ครีมนี้ผมซื้อมาแฟนผมซื้อมาให้ตั้งนานแล้ว เพิ่งได้ใช้นะครับผม นี่ทุกคนมันก็จะแบบรอยสิวก็จะจางๆนะครับคล้ายๆกับแป้งนะก็ หายสักทีหรือไฟสัตว์ ผมไม่สามารถตวงได้นะครับเพราะว่า นั่นแหละนั่นแหละคือแบบไฟก็ดับอยู่นะครับก็ อย่างนี้นะครับ อย่าไปหัวซาใครนะครับที่บอกว่าผมใช้ครีมเปลืองนะครับเพราะหน้ากูใหญ่เออหน้ากูใหญ่แล้วไง หน้าใหญ่แล้วไม่ได้ไปขโมยบักเขียบ้านมึงนี่ สุดท้ายครับทุกคน สุดท้ายครับแป้งเย็นนะครับ วิธีทาแป้งเย็นฉบับ Dark boy ทุกคน โอ้ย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 ใส่เข้าล่องตูด เทแป้งครับใส่มือ ทาจักระแหลทุกคน แบ่งแป้งให้เท่ากันกับมือ จบแล้วครับวิธีทาครีมแบบ Dark boy นะครับ <coughs> ไปแล้วทุกคน บาย เจอกัน อี พี ต่อไป